รับสอนเว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์ สร้างได้หลายร้านอาหารใน1 app หรือจะเป็นเฉพาะร้านคุณร้านเดียวก็ได้ หรือร้านอาการที่เป็นสาขาของคุณก็ได้ มาเรียนรู้นำไปศึกษาไปทดลองใช้งานก่อนสัก 3-6 เดือนก่อนไหม ทำไมเข้าใจก็สามารถต่อได้อีก 6 เดือนเป็น 1 ปียังไปทดลองใช้งานก่อนเรียนรู้กันไป ระบบเว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์กันนะเพื่อนๆงานของเราระดับ high premium มีระบบอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยสั่งอาหารก็เหมือนกับการสั่งอาหารจากแอปของ Grab 1 ก็มีเว็บไซต์เป็นหน้าร้านและหลังร้านหน้าร้านเนี่ยก็สามารถที่จะพลิกแล้วก็สั่งอาหารได้ ร้านค้าก็มาเปิดร้านรอบนเว็บไซต์นี้ได้ ด้านหลังร้านก็จะมีการบริหารจัดการข้อมูลในการสั่งซื้ออาหาร การเก็บเงินระบบลูกค้าระบบพนักงานขนส่งอาหารระบบร้านค้า ระบบ POS ระบบขายหน้าร้าน 2 มี appโทรศัพท์ร้านอาหาร 3 มี appโทรศัพท์ลูกค้า 4 มี appสำหรับพนักงานส่งสินค้าอาหาร ผมรับสอนการใช้งานของระบบเว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์คุณจะได้เรียนรู้ระบบแล้วก็เอาไปทดลองใช้ว่าใช้ได้จริงไหมเว็บมันเร็วไหมมันสวยงามไหมเอาไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็พอใช้เสร็จเอ้ยถูกใจฉันชอบเว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์ของคุณจังเลยคุณออกแบบได้เว็บสวยงามรวดเร็วจังเลยเป็นแบบสากลของโลกดีครับค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้นะครับ หรือจะแบบว่าคุณดูในคลิปของผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานกับผมคุณก็มาเป็นพนักงานขายซอฟต์แวร์เว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์ให้กับร้านอาหารต่างๆก็ได้หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายซอฟต์แวร์เว็บไซต์สั่งอาหารออนไลน์ก็ได้หรือจะให้ผมออกแบบพัฒนาเว็บไซต์สั่งอาหารก็ได้หรือจะให้ผมสอนระบบเว็บไซต์สั่งอาหารก็ได้หรือจะเอาไปทดลองใช้ก่อนก็ได้หรือคุณเอาไปขายแล้วก็คนขายอย่างเดียวไม่มีคนดูแลระบบอันนี้ผมก็รับดูแลระบบซอฟต์แวร์เว็บไซต์สั่งอาหารเป็นรายปีด้วยคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยคุณก็มีหน้าที่ขายซอฟต์แวร์อย่างเดียวงานสบายสบายเงินมากมายฮะหลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนอันนี้ผมรับประกันนะไม่เข้าใจส่วนไหนรบกวนทักแชทมาทางไลน์สอบถามได้นะทักแชทกันก่อนแค่นี้ก่อนนะมีอะไรอีกเยอะกว่านี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยครับยังไงก็มาพูดคุยขอใบเสนอราคากันก่อนนะครับส่งงานให้ดูกันได้เลยครับ